สระผมยังไงให้ไม่มันง่ายหายคัน ขิมไปเจอวิธีการสระผมแบบร้านเสริมสวยตามคลิปพี่คนนี้นะคะ เขาแชร์ว่าซาลอนที่เขาเคยทำอยู่เนี่ยสระผมให้ลูกค้าด้วยกัน สาม รอบ รอบแรกล้างสิ่งสกปรกออก รอบ สองสระให้เกิดฟอง รอบ สามเน้นนวดผ่อนคลาย แต่ถ้าเราสระเองที่บ้านเนี่ยนะคะ สอง รอบก็พอแล้วสระรอบแรกคือการล้างสิ่งสกปรกออกจากผมฝุ่นควันต่างๆกลิ่นชาบูหมูกระทะหม่าล่าที่เราไปผจญมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะสระรอบที่
อืม คะ
สอง เกาให้เกิดฟองแล้วก็สระได้ตามปกติเลยขั้นตอนต่อมานะคะ
ส่วน
ในการลงครีมนวดผมก็ให้ลงที่ปลายผมก่อนนวดปลายผมแล้วค่อยสางเอาครีมนวดขึ้นมาตรงกลางผมนะคะ หลีกเลี่ยงการเอาครีมนวดผมมาโดนหนังศีรษะให้มากที่สุดนะคะ วิธีการล้างคือล้างผมให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ สอดมือลงไปที่โคนผมแล้วก็ล้างไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เป่าผมให้แห้งโดยเฉพาะโคนผม วันนี้นะคะขิมใช้แชมพูสูตร Honey Sago จาก Rampal Latour ค่ะ ขวดนี้มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและน้ำมันพืชบริสุทธิ์ช่วยให้ผมนุ่มมีน้ำหนัก มีกลิ่นหอมสดชื่นจากดอกสายน้ำผึ้งแถมยัง ทู in วัน ทั้งอาบน้ำและสระผมได้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จาก Rampal Latour กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ